นี่ครับผมไปรุ่นอินโดรถจอดเต็มเลยทุกคน จอดไหนวะ <laughs> เนี่ยมุมเนี่ยเห็นเส้นทันแบบสวยมากเลย นี่ก็เป็นคอนโดที่ผมมาสั่งทิ้งไว้นะทุกคน ก็ไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ เฮ้ย ลูกตู่ทุกคน <laughs> เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เผื่อฟุกมาเจอพี่ลีไง ร้านปิดว่ะทุกคน ร้านแกปิดว่ะเนี่ย เห็นไหม ร้านแกปิดว่ะทุกคนโอ้ไม่ได้เจอแกเลย
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุกรู
โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเอง และชาวไทยทั่วประเทศด้วยครับผมก็เหมือนเดิมครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่โคราชนะครับผมแล้วก็วันนี้อยู่ผม Champ bian channel นะครับผมคือวันนี้นะก็จะแบบว่า ไปทำไมวะไม่มาถ่ายอะไรวะนี่
คือผลิต
ไอ้เชี่ยแม่งชอบลืมเวลาถ่ายคลิปวันนี้จะมาซื้อคอลีดเดี๋ยวจะไปซื้อคอลีดร้านช่างโตยนะโตยเจริญยนต์นะ
โคราช
โคราชนะครับผมร้านช่างโตยไปซื้อคอลีดไปซื้อตัวกดอะไรเนี่ยของเรือน CB นะครับผมแล้วก็จะพาไปขับรถเล่นอ่ะก็คือวันนี้เดี๋ยวยืม Pcx น้องเดี๋ยวยืม Pcx น้องไปครับก็คือจะให้ตากล้องไปแค่พาไปซื้อคอลีดแล้วให้มันกลับบ้านนะครับผมไม่ให้มันมากลับห้องก็คือเดี๋ยวผมจะขับรถพาชม บรรยากาศในเมืองเนาะเดี๋ยวจะนั่นแหละเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเดี๋ยวจะเอา Pcx ไปซิ่งดูว่ามันจะจัดพระรามเก้าแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เพิ่งตื่นก็เลยมาถ่ายคลิปไปดูจังหน่อยนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ไปคลิปที่แล้วไปถ่ายคลิปไอ้รถพี่โอ๊ตมาแล้วโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะผม โอเคครับผมก็นี่ครับผมเดี๋ยว จะยืมรถน้องไปนะครับผมก็ <laughs> นี่หลายคนถามว่า พี่ทำไมไม่แข่งรถไอ้ผู้ทุกคนดูเลยผู้ดิมันจะเอาอะไรมาแข่งกับผมดูดิเห็นไหมเห็นสภาพรถไหมเดี๋ยวครับไปดูใกล้ๆเห็นไหมเนี่ยรถไอ้ผู้ มันจะเอาอะไรมาแข่งกับผมแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับผมโอเค เดี๋ยวจะเอารถน้องไปเติมน้ำมันให้มันด้วยครับผม ไปครับ เดี๋ยวพาเอา Pcx ไปวัดนาไม้วันนี้ <laughs> ไล่ขางมาหรือเปล่าแต่ว่าธรรมดานะแบบไล่เม็ดเฉยๆ เดี๋ยวพาไปทัวร์โคราชทุกคนวันนี้เป็นวัยรุ่นโคราชของแท้เลยวันนี้ ไปกับตากล้องเหมือนเดิม เพราะว่าผมจะให้ตากล้องมันเอาของมาไว้ก่อนไงผมเลยให้มันไปด้วย คือแบบผมไม่อยากให้เว่มันไปด้วยไงเพราะว่ามันมีใบขับขี่ไง นี่น้องมารีมันสวยเหมือนกันนะเนี่ยไปตามมา โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย แต่ล้อมันสายว่ะ ล้อมันจะหลุดไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปร้านโตยเจริญยนต์กันครับผมไปซื้อคอลีด อะไรวะ <laughs> คอลีดใส่ดีมอะไรใส่น้องดีมเรานะครับผม งั้น เนี่ยร้านช่างเต็มเลยทุกคน ซอยไหนวะซอยนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยเว็บกลับมาซอยเนี่ย โอ้แก๊บว่ะ พี่แก๊บว่ะ จะเจอตำรวจซิลไหมเนี่ย <laughs> แม่งไปถ่ายคลิปรถพี่โอ๊ตกลับมาแม่งทุกคนแม่งตำรวจแม่งเรียกผมขับรถมาดีๆแม่งเรียกผมเฉยอ่ะ ไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลยรถกับท่อเดิมหมวกกันน็อกอะไรก็ใส่หมดเลยผมไม่ได้เปิดกล้องไว้แล้วผมเปิดกล้องอะผมให้ทุกคนดูละ แม่งอย่างกวนตีน แล้วมีการผมถ่ายรูปลง story แม่งว่าผมเฉยอ่ะ มีการเรียกผมถ่ายรูปก็รถเฉยเหมือนในคลิปพี่บอสเลยผมเข้าใจแล้วถ้าใครไม่เข้าใจไปดูคลิปพี่บอสนะครับผมคลิปพี่บอสที่บ้าน CBR 650นะนั่นแหละที่คลิปทางบ้านอะไรของแกนั่นแหละนั่นแหละนะครับผม ไหนวะ นี่ครับผมไปรุ่นอินโดรถจอดเต็มเลยทุกคน จอดไหนดีวะ เดี๋ยว นี่ครับ ร้านช่างโตย
พอลีดเรียน CBR ใส่ดีมครับ
แล้วก็ต้องกดหัวฉีดมันนะครับต้องใส่หัวฉีดมันอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
หัวฉีด รถจากนั้นจาก เออ
ฮะ
ยอง
ไหน
ติ๊กตองนะดีมของ28
นี่ครับ ก็มีอะไรเต็มเลย ไป แม่นว่า540อ่ะเนาะ
ฮะ
ถูกวะ
ถูกอยู่
เท่าไหร่วะเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เท่าไหร่
190
ฮะ
190ก็350
เป็น540อ่ะเดี๋ยวพี่เอากลับบ้านเลย เดี๋ยวพี่ไปถอก่อน ขับรถดีๆ โอ้ลืมปีกุญแจว่ะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปถอกต่อ ก็เมื่อกี้ก็ พาไปดูแล้วนะครับร้านช่างโตยเจริญยนต์นะครับสำหรับใครขอมา เดี๋ยวเราไป โอ้ไม่มีสาวว่ะตอนนี้มันร้อนว่ะทุกคนบอกตรง มีแต่พ่อเลยตอนนี้ ไปไหนกันดีครับ เดี๋ยวไปเส้นทางดีกว่าไปทางบ้านเกาะ อันนี้ก็อยู่สี่แยกพี่กษัตริย์ทุกคนผมนึกออกแล้วเดี๋ยวผมไปดูร้านพี่ลีดีกว่าที่ว่าพี่เลอยู่อ่ะที่พี่เลซ่าแกอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปส่องดีกว่า ว่า โอ้เจออีกแล้วเนี่ยเจอหมวกทองอีกแล้วเนี่ย คันนี้แหละผมจำได้เลยที่ว่าคนผม เนี่ยคันนี้เลยครับคันนี้เลย คันนี้เลยครับนี่ ที่ว่าคนผมอ่ะ ผมจำได้คันนี้เลยว่าแต่ผมจะไปเติมน้ำมันกันไหนนี่ ก็เลยปั๊มมาเราลืมเดี๋ยวนี้ ลืมเติมน้ำมันเดี๋ยวนี้ น้ำมันก็พริบตา หาเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเติมนู่นก็ได้บ้านเกาะ ไปครับสับไปเลย โอ้โห แรงว่ะแรงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 ลูกพี่ ไปครับไปครับตัวกระบะสิครับตัวไปแล้วครับไปแล้วครับ80แล้ว80แล้วแกต่อ90ครับ90ครับโอ้ยรถเก๋งรถเก๋งรถเก๋งโอ้ยโอ้ยเสียวดักยาวๆไปหามึง ไปครับไปครับไปครับ ขับรถในเมืองอะทุกคนแบบอย่าไปขับช้านะผมแนะนำสำหรับใครที่แบบเข้าเมืองใหม่ๆนะอย่าขับช้านะมันเก๊กาเขานะทุกคนแบบคือแบบทางโล่งคุณก็บิดไปบิดไปบิดไปเลยอ่ะ แซงได้แซงปาดได้ปาดสุดแล้ว เรื่องไปขับช้ามันเก๊กาเขานะครับผมบอกตรงนี้แหละ เดี๋ยวพาไปรอหน้ามหาลัยวงดีกว่าเมื่อกี้ก็พาเส้นทันมาแล้วนะครับผม แต่ตอนผมมาบางสายสาวโหดหลายอ่ะเขาน่าจะปิดแล้วมั้งทางเขา คือสะพานนะผมเดี๋ยวพาคือสะพาน เฮ้ยมันเขาได้นี่หว่าเนี่ย รอบในมหาลัยมาแล้วแต่ไม่น่ามีคนหรอก เพราะว่า อะไรนะ เขาปิดเทอม เดี๋ยวเปิดเทอมดีกว่าเดี๋ยวเจอกันในมหาลัยเลยเดี๋ยวผมจัดให้เลย ผมแม่งสายเลาะอยู่แล้ว ถึงจะมีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไรนะของแฟนผมอนุญาตนะครับ เขาแยกแยะออกไงว่าไหนงานไหนอะไรอ่ะแต่ว่าผมก็แยกแยะไม่ออกนะผมก็จัดอย่างเดียวหยอกหยอกหยอก <laughs> เนี่ยมุมเนี่ยเห็นเส้นทันแบบสวยมากเลย นี่ก็เป็นคอนโดที่ผมมาสั่งทิ้งไว้นะทุกคน ก็ไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ หยอกหยอก <laughs> บางคำพูดคำจาผมก็พูดให้ทุกคนสนุกสนานเฉยๆนะครับผมอย่าไปซีเรียสโอ้ยเบรกเบรกเบรกไม่อยู่อะทุกคน ไปเติมลมไหนเนาะยางอ่อนเนี่ยร้านช่างลีเติมลมไหมเนาะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นซอยร้านช่างลีนะครับผมอยู่ตรงบ้านเกาะ เฮ้ย ลูกตู่ทุกคน <laughs> เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โคตรปั่น นี่ครับผม นี่ใช่เลยแถวนี้แหละ เผื่อฟุกมาเจอพี่เลไง ร้านปิดว่ะทุกคน ร้านแกปิดว่ะเนี่ย เห็นไหม ร้านแกปิดว่ะทุกคนโอ้ไม่ได้เจอแกเลย แต่ผมไม่รู้ว่าบ้านแกอยู่ไหนนะ ถ้าผมรู้ผมพาทุกคนไปแล้ว ต่อใครโอ้ โห เด็ดมาก โอ้โห เฮ้ย ของแท้มันต้องแบบผมนี่สายเลาะของแท้95 50เพ เรามาเพิ่มพลังความถ่อกันละเราไปถ่อกันต่อ ไปครับไปถ่อกันต่อดีกว่าทุกคน จุกรู อู้ทุเรียนวะ โอ้ หิวเลยเห็นแล้วหิวเลย หิวเลยผมนี่เจอทุเรียนแน่ลูกพี่นั่งอยู่ในป้อมสบายใจเลยนะ อ้าวลูกพี่แก๊ป โอ้ใส่ลาคอร์ดคือผมเลยว่ะโคตรสุด เอาพี่มันยังไม่เขียวเลยดิ อ๋อพี่แม่งสุดว่ะ ไฟยังไม่เขียวเลยพี่คือรู้ว่ะผมก็ไม่รู้ว่ะพี่แม่งโคตรสุดอะ โดดไปโดดไปโดดไปหนึ่งทีโดดเนินไปหนึ่งทีโดดเนินไปหนึ่งทีเดี๋ยวพาไปไหว้ยาโมครับผม มาโคราชต้องไหว้ยาโม คือผมนานๆทีไงผมจะได้มาถ่ายดูนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมมาทำธุระองค์เลย ถือโอกาสมาถ่ายทุกคนดูจังหน่อย แล้วพี่เอาผมมาละ โอ้แม่งรอดตีนยิบหายเลยโอ้ปกตินี่สาวๆเต็มเลยทุกคนข้างทางอ่ะ อ้าวลูกพี่เบาลูกพี่เบา ลูกพี่แคบใจเย็นลูกพี่ ลูกพี่มันยังไม่เขียวเลย ลูกพี่แม่งสุดว่ะ แต่ว่าเขาขับรถในโคราชเขาอาจจะรู้กันดีครับผมว่ามันจะเขียวมันจะเหลืองมันจะน้ำเงินตอนไหน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มีน้ำเงินในบ้าใหญ่ นะ เราเลี้ยวซ้ายครับ เราจะไปบ่ายยาโม โอ้ลูกพี่ ลูกพี่เยอะจริงๆนะถ้า <laughs> ขับรถต้องระวังนะครับผมระวังหมวกทองกับหมวกขาวนี่แหละ <laughs> โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับผมที่แรกผมจะเอา หมูแดงมาผมว่ามันน่าจะไม่รอดวะ <laughs> น่าจะไม่รอดตั้งแต่ป้อมแรกวะทุกคน เนี่ยเสียวหลังเลยนี่ อย่ามาอย่างสี่แม้ผมเสียวหลังหัวหน้า แง้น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 แล้ว นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับผม สำหรับใครที่ไม่เคยมานะกันนี่ประมาณนี้อันนี้ข้างหลัง อนุสาวรีย์คุณย่านะครับ นี่ประตูชุมพล ถ้าใครรอดประตูนี้แล้วต้องได้อะไรนะภรรยาหรือสามีคนโคราชหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แหละ เห็นเขาพูดกันนะ ลงหลุมอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมพาอ้อมไปดูข้างหน้านะครับผม นี่ครับผมอนุสาวรีย์คุณย่ายกมือไหว้กัน โอเคได้แล้ว <laughs> คือมันไม่มีวันจอดเนี่ยถ้ามันร้อนนะนี่ครับก็จะประมาณนี้ ไปกลับห้องกันดีกว่า โอเคครับผมไฟเขียวแล้วไปไปไปไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว มาครับผมไป เขียวแล้วโอ้ย โอ้ยขนาดผมมาบ่ายๆแบบใกล้ค่ำแล้วนี่อ้าว ไม่สิโอ้มีผู้สาวด้วยประมาณนี้โอ้โหหมอนี่มีผู้สาวอ่ะ มีผู้สาวอ่ะโมเมนต์ผู้สาวหมูมันห่างเลย นี่อันนี้เทอร์มินอลนะผม เป็นไงเฟี้ยวไปเข้ากลับห้องกันดีกว่าร้อนร้อนร้อน โอเคผมก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะผมก็อย่าลืมลอง add ไปเล่นกันดูนะผม @55 ฟีฟ่าเกมนะครับผมศูนย์รวมเกมออนไลน์นะครับผมที่ใหญ่ที่สุดและมั่นคงที่สุดในตอนนี้นะผม add ไปเลยที่ @55 ฟีฟ่าเกมอย่าลืมทางเว็บมีบริการ True Wallet แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้บัญชีธนาคารนะผม add ไปเลยที่ @55 ฟีฟ่าเกมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่อง Champ bian channel ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม